สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจนนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บนะคะ ผลไม้ทองคำนะคะเพื่อนๆอุ้ยลมนะคะลมมากเลยนะคะ ลมแรงมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ กล้องก็จะสั่นหน่อยนะคะ ก็ มาเก็บผลไม้นะคะแต่ว่าทางมานี่ลำบากมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะดูนะคะแต่ว่าเยอะนะคะเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆทางมานี่ลำบากเดินเข้ามานี่สองกิโลครึ่งนะคะเกือบเกือบสามกิโลนะคะ ขึ้นภูเขาหินนะคะเพื่อนๆ เหนื่อยมากเลยนะคะ มาถ่ายถ่ายนี่โดยตรงเลยนะคะเจนนี่คงจะไม่มีแรงเก็บนะคะเพื่อนๆมาถึงก็เหนื่อยแล้วนะคะ มีคนมาส่งนะคะมาส่งที่ปากทางแล้วก็เราก็เดินนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะคนนะคะทีมงานนะคะทีมงานไปหาล่วงหน้าไว้นะคะ อันนี้ก็เต็มเลยนะคะ เต็มเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ มันก็จะสีเหลืองเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ หนึ่งโตมาเด้อมาเด้อมาเก็บเด้อนะจ๊ะ บ่หนึ่งบ่โตนะคะ ถ้าบ่มีโควิดนี่ก็สิ ได้มาอยู่ดอกญาติพี่น้องนี่ก็ดีเนาะค่ะ เห็นบ่ หมวกเดี๋ยวนี้ก็จะปลิวนะคะเพื่อนๆมองไม่เห็นเลย อยากให้เห็นชัดๆนะคะ แต่ว่ามัน มันย้อนแสงนะคะเพื่อนๆมันย้อนแสงเนาะ ย้อนแสงนะคะเห็นไหมคะ บรรยากาศจะดีมาก แต่ว่าทางมานี่ลำบากนะคะเพื่อนๆลำบากมากเลย ลำบากตรงตรงไหนตรงที่เราเดินมา มันไกลนะคะไกลมากเลยนะคะ จากปากทางเข้ามาเนี่ยมันประมาณ สองสองกิโลกว่าเกือบเกือบสามกิโลนะคะเพื่อนๆแล้วก็ทีนี้มันจะปีน ปีนเขานะคะ ดูนะคะเพื่อนๆจะให้ดูนะคะ อืม อันนั้นเป็นเสื้อยายนิด นะคะ เรามาจากตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นนะคะตรง ยอดไม้นู้นเลยนะคะ เดินมานะคะ สองกิโลครึ่งตีว่าสามกิโลกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะคะเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูมุม สามร้อย หกสิบองศานะคะ ทีนี้ก็จะพาเพื่อนๆเก็บนะคะ ป่า ทีนี้ไม่รู้จักนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีใครถามว่าโอ้ยป่าตรงไหนนะคะ ถ้าไม่มีคนพามาก็มาไม่ได้มาไม่ถูกนะคะเพื่อนๆมันเป็นป่าที่เราไม่รู้จักนะคะเราก็ต้อง เป็นทางนะคะเป็นทาง ทางลัดเนาะ ยุงเยอะนะคะเพื่อนๆยุงจะเยอะมาก เห็นไหมคะ เต็มเลยเต็มเลยนะคะ มามามาเก็บด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ว่าจะตั้งกล้องแล้วก็จะเก็บ หรือว่ายังไงดีคะเพื่อนๆคะนะคะ สรุปแล้วเราตั้งกล้องไม่ได้นะคะเพื่อนๆตั้งไม่ได้นะคะ ตั้งแล้วมันล้มนะคะเพื่อนๆก็คงจะได้ถือไปเก็บไปนะคะเพื่อนๆคะนะคะ เดี๋ยวนี้ก็เพเกสรดอกไม้ เกสรต้นสน ต้นสนเล็กๆนะคะที่นี่ เดี๋ยวนี้ก็คงจะต้องทำแบบนี้แหละค่ะนะคะ มันตั้งกล้องไม่ได้ตั้งแล้วกล้องมันล้มนะคะเพื่อนๆขากล้องเล็กนะคะไม่ได้เอาขากล้องใหญ่มา ถ้าเอาขากล้องใหญ่มาคงจะดี ลมแรง ลมแรงนะคะตั้งกล้องไม่ได้ ก็ดูนะคะ เห็นไหมตรงนี้ ก็จะอาจจะลายตาหน่อยนะคะเพื่อนๆ แพ้เกสรดอกไม้ก็แพ้ แพ้เกสรต้นสน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ มา มาลำบากมากเลย อยากแต่ว่าอยากได้คลิปนะคะ อยากได้คลิป โอ้ย ความจริงยายอ้วน ยายอ้วนปีนเขาไม่ไหวนะคะเพื่อนๆบอกตรงๆเลย ใจสู้มากเลย อันนี้เป็นงานของคนหนุ่มเขานะคะ พูดตามจริงแล้ว ไม่ใช่งานของคนชรา มีหวังม่อนม้วยมรณาได้ <laughs> นะคะ อีกคนตรงนู้นนะคะ ทีมงานนะคะ ทีมงาน ทีมงานช่วยมาหาให้ก่อนนะคะ คือตรงไหนเยอะเขาก็จะบอกมาตรงนี้ตรงนี้นะคะ เพราะว่ายายนิดไปไม่ไหว ไม่ไหวค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเยอะมากเลยนะคะ แดงเต็มเลย เยอะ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  เก็บ เก็บไม่ไหวนะคะ ปวดเอว วันนี้ปวดเอวมากเลยค่ะเพื่อนๆ ปวดเอว ตามความชรา เรามาหากระแป๋งของเรานะคะ ได้กระแป๋งหนึ่งพอดีนะคะ แป๊บเดียว เฮ้ยเหนื่อย ฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะ